สวัสดีเนาะวันนี้กัแม่นมาฮอดเถือนท่านอาจารย์โบวันอดุดมศุขสร้างเขียนดีเด่นระดับหนึ่งของประเทศลาวแล้วเพิ่นจะมารีวิวแคนเนาะสีซอที่โบวนันแคนสีซอแคนพวนเนาะแล้วก็ฟังนําเดียวไปเด้อพี่น้องฟังแคนสี่โซพิ่นสิเป่าฟังเนาะท่านอาจารย์โบวันอดุดมศุขแคนบบหันอ,อันนี้แคนสิบหกเนาะเอาฟัง,ง,งนคนเลยบปดนี้นี่ครับพวนนี่เนาะ

สยวนน้อย เอาโจ๊บบอลแขนสี่โซนี่แขนสีโซแขนบูฮานแขนบูฮานสีโซบหมนี่เออหลังจากเป่าแขนสีโซนวันนี้เป่าแขนสีหุกอันนี้เบิ้งเนาะอันนี้มันแขนยุคใหม่ต้นี่บอแขนยุกใหม่สบายดีเนาะวันนี้ก็แม่นมาโอดเฮือนท่านอาจารย์โบวานอุดมสุขสร้างแขนดีเด่นอัดับหนึ่งของประเทศลาวแล้วเพิ่นจะมารีวิวแขนเนาะสีโซที่บฮาน แคนสี fish, so. fish, so. kind of one, ่โซ kind of <T |ar|> ่แคนพวนเนาะแล้วก็ฟังนำเดียวไปเด้อพี่น้องฟังแคนสี่โซ่พุชิเปาฟังเนาะท่านอาจารย์บวันนรุมสุกแคนบูวหันอันนี้แคนสีหกเนาะเอาฟังคนเรยแบดนี้นี่คับพวนนี่เนาะ ngơm nó bạn đi nó sọ nhờ khọt khắp ngơm bạn đi sẽ khắp ngơm đây phải trong đây tối nay mình khen 16 nó tối nay nó โซนวย โตมอนแคนจักโซนี่แคนซีโซแคนบูฮานแคนบูฮานซีโซมื้อนี้เออหลังจากเป่าแคนซโซมืนีเป่าแนอันนี้เบิ่งเนาะอันนี้มันแนยุคใหม่ตะนี่บ่แนยุค ยาาเนาะสิบหกวนี่นะ GWAAAAAAA wow.

งานอะไยนะพี่น้องเอะสดจอดเลย จอดลำเพลินเทอาน้นหนึ่งกับแม่ลำเพลินได้เป็นน้องจอดลำเพลเพินก่อน 希望来呢。

Yeah, no pic there. 较量。 จอลำเพลินเถอนหนึ่งกับแม่ลำเพลินได้เป็นน้องจอลำเพลินก่อนเสียงลำเพลินพี่น้อง 是吧没弄 ขอบใจสุดยอดเนาะเก๋เนี่ยแค่นี้แคนสี่เซาะเนาะเอาคนบ่งนุ๊กแคนสี่เซาะนี่เป็นอะไรนี่แคนพวนแคนสี่เซาะวันนี้แคนสิบหกโมงคนุนเดิมของอีกหลักหมื่นคนเอาเนาะหยุคใหม่ยุคใหม่บ่ลำซิงลำ้ำฉังได้เบิดอันนี้ได้เบิดบ่อนอ้าขอบใจหลายๆเด้อท่านบวบันเอาคนเป่าแค่โน้ตังแคนสี่เซาะพี่น้องเนาะแล้วก็ฝากกดไลก์กดแชร์ติดตาม